โอเคครับผมนะของลูกค้าเนาะตัวนี้นะครับที่ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะสรุปก็คือเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะโดนความชื้นนะครับโดนน้ำนะครับที่แผง โดนน้ำนะฮะเข้าที่แผง control นะครับมีแบบว่าเมนบอร์ดช็อตนะครับบอร์ดน้อยนะครับบอร์ด control นี่นะฮะ ก็เลยเปิดไม่ติดนะฮะเสียงไม่ดังอะไรอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ แต่ตอนนี้คือ เรายังไม่ได้ประกอบนะคือประมาณว่าเดี๋ยวผมก็จะ test ก่อน นี่ฮะเดี๋ยวเราก็จะ test ก่อนนะฮะ test การใช้งานก่อนเบื้องต้นนะเปิดทิ้งไว้สักสักพักนึงสักชั่วโมงนะดูอาการเนาะ โอเคนะครับผมนะฮะเอ่อหลังจากที่ ที่ผมนะฮะเอ่อเปิดทิ้งไว้นะครับประมาณชั่วโมงดูอาการแล้วแบบผมว่า ผมว่าเสถียรแล้วผมว่าจบแล้วนะครับ เดี๋ยวผม work แล้ว เดี๋ยวเราเอ่อ ประกอบกันนะครับ จากนั้นก็เดี๋ยวปิดเครื่องก่อนเนาะปิดเครื่อง ถอดปลั๊กนะฮะ ใส่นี้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือโดนน้ำมานะครับข้างในเนี่ยมีขาวๆยังมีคราบขาวๆเลย นะ ขาวๆด้านใน โอเคนะครับผมนะฮะ จะใส่ ใส่ยากอยู่นะครับ <laughs> ไขยาก ไขโคตรยากเลย ได้แล้ว โอเค ใส่ยากอยู่มันแคบมันแคบนะฮะ ก็ นี่เราใส่แพรเดิมนะฮะ เดี๋ยว test ก่อนนะฮะก่อนจะประกอบแบบว่าจริงจังเรา test อีกรอบนึง เพื่อความมั่นใจนะครับ <coughs> โอเคนะครับ โอเค ไปทีละ step นะฮะ <laughs> ไปทีละ step นะครับมันได้แบบว่าไม่ประกอบแบบเอ้ย ประกอบแบบไปแบบเกอร์นะครับไปแบบเอ้ยอ้าว ไปถึงจุดนั้นแล้วเอ้าไม่ได้นะฮะค่อยๆไป แต่อย่าลืมถอดขั้วแบตนะครับ โอเค ขอกาวนิดนึงนะฮะกาวนี่ล็อกสายแพรไว้ไม่ให้ขยื่นนะฮะ ไม่ไม่ล็อกสายแพรล็อกสายเอ่อสาย Wi-Fi นะฮะเสา Wi-Fi กันแบบว่าไปกระเทือนกระเทือนนะฮะ เพราะว่าเวลาเรา ฟังเพลงอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่มัน ลำโพงมันจะสั่นตลอดเวลาเนาะ แล้วก็ ล็อกไว้นะฮะปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็จบแล้วไม่มีอะไรนะหมดละ สายไฟสายเพ นี่ล็อกไว้ตรงนี้ดีกว่า ล็อกไว้นะครับ อัพ โอเค โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวน้ำมานะครับ อาการก็เอาเรื่องนะฮะแผง control ช็อตนะครับ โอเค โอเคนะครับ ต่อ นี้ผมไม่ได้ดึงนะนี่นี่ลูกค้าเขางัดมาเหมือนเหมือนแบบเคยซ่อมมาเรื่อยสักอย่างผมไม่แน่ใจนะ เขาดึงมาแบบมันขาดหมดแล้วนะฮะ ปกติผมดึงผมจะมีตัวถอดนะฮะมันจะไม่ขาดนะครับ โอเคนะครับผมก็จากนั้นก็เราก็ประกอบ อันนี้ขึ้น ย้ายไว้ตรงนี้ดีกว่า จะได้ไม่พลาดกันนะครับ โอเคสายลำโพง อันนี้ใส่แบตโอเค ใส่ได้ไม่พันกัน ลองอีกรอบหนึ่งก่อนจะไขน็อต โอเคนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะลำโพง Marshall Q-Burn ทู นะครับ อาการก็คือเอ่อ เปิด ไม่ได้นะครับ เปิดไม่ติด ชาร์จไม่เข้าเปิดไม่ติดอะไรสักอย่างเลยนะครับ ตัวนี้คือสรุปก็คือเป็นที่ตัวเครื่องโดน ความชื้นนะครับ โดนน้ำด้านบนนะฮะ ก็เลยทำให้เปิดไม่ได้ ส่วนตรงนี้มันจะมีรอยขาดๆหน่อยนะฮะ นี่คือลูกค้าแกะมาแล้วนะ ก็คือเหมือนแบบ ใช้อาจจะใช้ครีมเลยดึงนี่ผมไม่แน่ใจนะผมเดาเอา นะฮะ ปกติเวลา ที่ผมถอดตัวนี้มันจะมีเหมือนเป็นนี่นะฮะมันจะแบบล็อกขึ้นมานะก็หิ้วแล้วก็ดึงขึ้นมานะ นี่นะฮะชาร์จได้ ชาร์จได้ฟังเพลงได้ปกติจบงานนะครับ ตัวนี้สำหรับลำโพง Marshall Q-Burn ทู นะครับ ตัวนี้อาการก็เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้านะครับ ซ่อมน่าจะซ่อมมาแล้ว ลูกค้าซ่อมมาแล้ว แต่ว่าคือปัญหาเขาก็คือมันช็อตที่แผง control มันต้องเปลี่ยน ไอ ซี แล้วก็ต่อลายวงจรใหม่เนาะก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยว เอ่อยังไงเดี๋ยวต้อง test สักอีกสักนิดนึงนะครับจริงๆผม test ก่อนประกอบเป็นชั่วโมงนะเดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วก็ test อีกนิดนึงแล้วก็เรียบร้อยก็ส่งงานนะครับ จบ สวัสดีครับผมนะสวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ของลูกค้าตัวลำโพง Marshall ตัว Q-Burn ทู นะครับ ตัวนี้สรุปก็คือ เอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เนาะที่ใส่กล่อง HiQ มาเนี่ยนะ นี่นะฮะ ใส่กล่อง HiQ นี่นะฮะ HiQ Super Go นะครับนี่นะฮะ HiQ Super Go โอเคนะครับลูกค้าเนาะนะฮะเอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เตรียมส่งงานให้นะครับชาร์จเข้าอะไรเข้าปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับ ใส่ชาร์จ ปกตินะครับ ตัวนี้สรุปก็คือทั้งหมดทั้งมวลเลยอะคือโดนน้ำ โดนน้ำนะครับ น้ำเข้าอาจจะเป็นความชื้นหรืออะไรสักอย่างเข้าด้านบนนะครับเอ่อเมนบอร์ดช็อตที่แผง control ลายวงจรขาดแล้วก็มีเปลี่ยน ไอ ซี อะไรอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะใช้งานได้ปกติแล้ว ก็เดี๋ยวผมเอ่อให้แอดมินให้น้อยมินเขาส่งงานให้นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ